มามาค่ะ พ้อกันอีกแล้ว กินหยังวะตี มื้อนี้กินข้าวปุ้น น้ำยาปลาช่อน ใส่ตีนไก่ อู้ ตีนไก่อวบๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตีนไก่อีกแล้ว
จานเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
นี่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  มากินนำกัน อุ้ย ยายมลเกรงใจเพื่อนบ้านอยู่ ทำปลาร้านี่ ขนาดอยู่บ้านเราเนี่ยก็กลิ่นแรงนะ เพื่อนบ้านก็จะ โอ้ย
เขาก็สิอยากนำล่ะพี่น้อง
<laughs>
ทางบ้านมีแต่คนในนั่น คนต่างประเทศ เขาก็สิได้กิน โอ้
มากินข้าวปุ้นน้ำยานำกัน โอ้
นั่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง น้ำยาปลาข่อ ข้นข้น ปลาข่อเคิ่งโตหนึ่งเด้
กินกับใบแมงลัก
ยายแดงกินกับหยังฮู้บ่ หัวละพานี่ มักคือกัน แต่บ้านยายแดงเอิ้นว่าผักอีตู่แหล่ นี่ ยายแดงบ่มักกินกับไอ้
กินกับใบแมงลัก
แมงลัก ยายแดงมักกินกับหัวละพา คือใบอีตู่แหล่นี่ล่ะ
น้ำยาปลาช่อนข้นข้น
แซ่บอีหลีพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่ง
ยายแดงมีลูกโดด ยายมลบ่กล้าเอาหรอก ยายมลบ่ค่อยกล้ากินเผ็ด มันแสบท้อง มันเริ่มเป็น สว แล้ว
ตีนพี่น้อง ตีน โอ้ บ่แม่น ขาไก่ บ่ผิด
อร่อย ฮ้อน แซ่บ นี่ฝีมือยายแดงเนี่ยพี่น้อง ยายแดงเป็นคนเฮ็ด
แซ่บพี่น้องเลย
กินกับใบแมงลัก
เส้นข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ
เส้นข้าวปุ้นก็นุ่ม
นี่แดงความลูกโดด พอดีพอดี
พอดีเลยอ่ะ
พุ่น เข้ากันเป็นหยัง
มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ สดฮ้อนๆ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายมลยายแดงกินข้าวปุ้นต่อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า